ครับตอนนี้สถานการณ์ทองคำเมื่อวานนี้มีความผันผวนมากๆเลยประมาณสี่รอบเลยนะครับ อยู่ที่ เอ่อ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญต่อออนครับ มีแนวโน้มอาจจะขึ้นทะลุถึง สองพัน เหรียญต่อปอนด์ซึ่งก็น่าจะเป็นไปได้ เมื่อสองปีก่อนนี่ค่าค่าทอง บาทละประมาณ สองหมื่นแปดพัน แต่วันนี้แตะไปถึง สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย กว่าบาทเนี่ยซึ่งมันเป็นราคาที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของของของเราครับ เหตุผลอาจจะเนื่องจากว่า หุ้น หุ้นมันตกมากอะครับเขาเลยเปลี่ยนเงินสดของเขาทั้งหมดเข้ามาสู่ safe zone ในเรื่องของทองซึ่งเป็นตัวเลือกตัวหนึ่งที่ดีครับ
ทีนี้แนวโน้มจะขึ้นอีกนะครับ
ประเมินว่า ในในทางบวกอาจจะทะลุถึง สองพัน เหรียญต่อต่อออนก็เป็นไปได้แต่ก็ตอบไม่ถูกอ่ะมันอยู่ที่สถานการณ์อิสราเอลกับฮามาสว่าเออจะเอาลงเอยยังไง ซึ่งตอนนี้มันเป็น keyword สำคัญที่สุดเลยของของราคาทองกับราคาหุ้น หุ้นเนื่องจากว่าหุ้นมันของไทยมันลงอ่ะครับ อยู่ที่ประมาณต่ำกว่าตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ซึ่งเคยคาดหวังว่าเมื่อต้นปีเนี่ยทะลุถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซึ่งมันก็ ตีลังกาตกองสวรรค์ลงมา มัน ตอบไม่ได้อะครับ ขึ้นขึ้นลงลงดูแต่ละวันแล้วครับณวันนี้
แล้วมีประชาชนมาซื้อหรือขายมากกว่ากัน
ก็ซื้อเป็นปกติ ยิ่งผมเคยสังเกตนะครับว่ายิ่งราคาทองมากขึ้นเท่าไหร่ ทองคนก็ยิ่งซื้อทองมากขึ้นเท่านั้นเหตุผลอาจจะเป็นเนื่องจากว่าทองเป็น safe zone อย่างหนึ่งขอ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 งสภาพคล่องของของเราครับแต่อย่าลืมนะครับ safe zone ก็จริงแต่ทองอ่ะมันไม่มีมูลค่าในตัวมันเองนะมันไม่สามารถก่อให้เกิดผลผลิตอะไรขึ้นมามันเป็นตัวกลางในการโยกย้ายสภาพคล่องของของแต่ละกลุ่มทุนครับอันนี้ก็ขอเตือนไว้หน่อยก็ใช้ความระมัดระวังในการเข้าซื้อทองโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มพวกทองแท่ง ถ้าทองรูปพรรณก็โอเคก็ปกติไปก็ซื้อขายปกติเอามาใช้เครื่องเป็นเครื่องประดับแต่ทองแท่งส่วนใหญ่ก็จะเอามาเป็นเอ่อเป็นทุน แล้วหรือว่าหรือว่า safe zone ครับ ก็อัตราตอบผลตอบแทนของมัน ไม่ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ครับวันตั้งวันนี้ก็ขึ้นสูงมากแล้ว
ปัจจุบันนี้ทองแท่งกับทองรูปพรรณอยู่ที่ราคาเท่าไหร่
วันนี้น่าจะอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ โดยประมาณนะครับ ขึ้นลงอาจจะไม่รู้ แต่เมื่อวานอ่ะสี่รอบ วันนี้ไม่รู้ครับ ครับ โดยประมาณ
แล้วถ้าหากสมมติว่า กระดานตลาดหุ้นปรับเพิ่มขึ้นแล้วก็สงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสเนี่ยจบลงเร็วเนี่ยฮะ จะทำให้ราคาทองเป็นไงบ้าง
ก็ทองก็ลง ทองก็ลง ทองก็จะหนีจากทองเนี่ยไปลงทุนในกลุ่ม ในในในสินทรัพย์หรือว่าทรัพย์เสี่ยงอย่างอื่นๆนะซึ่งให้ผลตอบแทนที่ดีกว่า แต่วันนี้ อัตราแลกเปลี่ยนเงินนะมันก็มันก็ลดลงตลอดเวลา เอ่อของบาทไทยเนี่ยอยู่ที่สามสิบหกบาทกว่าสามสิบหกบาทสิบสี่ตังค์ณวันนี้ครับเมื่อตอนต้นเดือนที่แล้วเกิดทะลุสามสิบเจ็ดบาท เรื่องนี้นักลงทุนเนี่ยก็ต้องให้ความระมัดระวังมากหน่อยครับ
แล้วมันคืนกลับมาให้ เพราะว่าเราอยากเองเพราะว่ามันเป็นเพราะว่า ก็ก็ของบริษัท